เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำคุณครูนะครับในเรื่องของการเปิดใช้งาน Facebook Protect นะครับอ่าซึ่งตอนนี้นะครับ Facebook ให้เปิดคนที่มี Facebook นะครับให้ไปยืนยันเป็นการยืนยันรหัสผ่านแบบ สอง ชั้นนะครับอ่าเพื่อป้องกันในเรื่องของการถูกแฮ็กของ Facebook นะครับเรามาชมขั้นตอนเลยนะครับอ่าอันดับแรกนะครับให้เปิดใช้นะครับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันของ Facebook ได้เลยอ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าให้มาเลือกตรงที่ สาม ขีดด้านล่างนะครับ ตรงนี้เลยครับอ่าคลิกขึ้นมา เสร็จแล้วให้เลื่อนมาข้างล่างครับ จากนั้นมาเลือกที่การตั้งค่าแบบส่วนตัวครับอ่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่อ่าการตั้งค่าครับด้านบนเลย จากนั้นมาที่รหัสผ่านตรงนี้นะครับ รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย จากนั้นมาที่การตรวจสอบการตั้งค่ารักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณตรงนี้นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเรามีเครื่องหมายถูกด้วยกัน สาม ข้อนี้แสดงว่าเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับในส่วนของการตั้งค่านะครับ จะทำยังไงนั้นนะครับ เรามาชมขั้นตอนเลยนะครับผมขออนุญาตล็อกอินในส่วนของ Facebook อีกหนึ่ง Facebook แล้วกันนะครับ เพื่อจะให้ดูในการตั้งค่านะครับเหมือนเดิมนะครับ เราก็มาเลือกข้างล่างเลย สามขีดด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วมาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเหมือนเดิมตัวนี้นะครับมาที่การตั้งค่ามาที่รหัสผ่านและความปลอดภัยนะครับ มาที่การตรวจสอบนะครับ อันนี้คือเรายังไม่ตั้งค่านะครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่านะครับ มันจะยังไม่ขึ้นเครื่องหมายถูกให้นะครับให้เราไปยืนยันในส่วนของข้อแรกเลยนะครับ ก็คือการเปิดใช้งานการเตือนเข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้คืออะไรก็คือถ้ามีคนเข้ามาใช้หรือว่าบัญชีของเรานะครับ มันก็จะส่งข้อความนะครับไปยัง Facebook ของเรานะครับ หรือว่าเปิดแจ้งเตือนใน Facebook นั่นเองนะครับ ให้เราคลิกเลือกตรงนี้นะครับติ๊กเลื่อนมานะครับ ให้เป็นปุ่มสีฟ้าแบบนี้นะครับให้เปิดทั้งหมดเลยอ่าโอเคนะครับ เสร็จแล้วจะขึ้นสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับทีนี้มาดูในส่วนของข้อที่สองนะครับ ก็คือการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบเปิดอยู่ อันนี้เราเปิดแล้วนะครับมาดูข้อที่สามนี่สำคัญมากเลย ก็คือการเปิดใช้งานยืนยันแบบ สอง ชั้นนั่นเองนะครับให้เราคลิกเลือกเลยนะครับ เสร็จแล้วมาคลิกเลือกตรงที่เริ่มต้นใช้งานเลยครับอ่าทีนี้มันจะให้เราเลือกนะครับนะอ่ามีด้วยกัน สาม แบบนะครับ ซึ่งจะนิยมใช้ที่สุดคือส่งแบบข้อความที่เป็น อี เอ็ม เอส นะครับอ่าผมจะเลือกเป็นข้อความตัวนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเลือกดำเนินการต่อครับ อ่า มันจะให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ข้างบนนะครับ อ่า เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เสร็จสิ้นได้เลยครับ ตรงนี้เลย แล้วก็ยืนยันครับ ทีนี้นะครับ Facebook ก็จะทำการส่งรหัสผ่านนะครับ เข้าไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับ เราก็ใส่เลขเข้าไปเลยนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เสร็จสิ้นเลยครับ อ่า ดำเนินการต่อเลยครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยนะครับ เรามาตรวจเช็คตรวจสอบกันดูครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูก อ่า มีด้วยกัน สาม ข้อนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการยืนยัน อ่า เปิดใช้งาน Facebook Protect นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ คุณครูที่มี Facebook อ่า ก่อนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ ให้ไปยืนยัน อ่า แบบ สอง ชั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ยืนยันนี้บัญชีเราจะถูกล็อกนะครับ ไม่สามารถที่จะเปิดเข้าใช้ Facebook เราได้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากคุณครูกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ